สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเรากำลังไปไหนคะ
ไป ตาม ตาม คนข้างหน้าแล้ว
นี่ค่ะทีมงานของเราเอง และนี่ก็เป็นบรรยากาศการเดินทางไกลของเรา
เหนื่อยไหม
คนดี
อูทองตรง วัทยาวุธ ครูทำความได้รับการตรวจสอบแล้วค่ะ เดี๋ยวเอา
เฉลย นี่คือเจ้าของบ้านตัวจริง ยังไม่ใช่ฐานคนเลี้ยงวัว นี่อันนี้คือเจ้าของบ้านตัวจริง
เพราะการทำวันทยาหาดไม่ได้ยกมือมาตรงนี้
เอ๊ะแบบเหมือนไหม อันนี้อันนี้เป็นเจ้าของบ้านตัวจริง
ลูกเสือเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ สู้อยู่แล้ว
เหนื่อยไหม
อืม ใช่ เดินประมาณ
วิดีโอนะ
เนี่ย มันไม่ค่อยมีสัญญาณ
เหนื่อยไหม
คนดี
ถามใคร
เอาแล้วนี่
ถามใคร
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยเนี่ยดูจากการเดินเลยเนี่ย
ไม่เหนื่อยครับดูหน้าเลยครับ ไม่เหนื่อยเลย
ก้าวเท้าแทบไม่จะออกเลย
ไม่เหนื่อยเลย
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลย
ไหนสีหน้าไหน
ใครเหนื่อยนะ
อุ้ยขอบคุณเลย
เดี๋ยวนะคะอาจารย์อันเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาข้าวต้ม
เฮ้ยบอมบอมยังครับ
บอกค่ะเป็นข้าวต้มไอไอที่ว่าเป็นข้าวต้มผัดนะค่ะเดี๋ยวไปกินกันค่ะ
เดี๋ยวอ๋อครับ
แม่ความว่าแม่ว่าข้าวต้มผัด
เดี๋ยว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 มารับก่อนอ่ามารับก่อน
ค่ะ ค่ะค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
ต้มผัดนะคะ
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวข้างหน้าข้างหน้า โอ้ย
ของฝากนะคะ เลือกเลยค่ะ
เลือกเลย
เลือกเลยเลือกเลย
ไม่หล่อ
มีอีกไหมมีอีกไหม
หน้าตาดีบ๊ายบายหน่อย ไหนแสดงสัญลักษณ์หน่อย
เอาเอากลับมาใหม่สมมติแม่ไม่พูด
ห้ามไปเลย
ไม่หันหน้ามาหาเพื่อนครับ ไม่หันหน้ามาสบตา
จุดตรวจที่
นึกว่าเล่นมุกเหยียบจริง
ตัวที่สี่ทางสามแพร่งจุดพักให้น้ำคนเลี้ยงวัว ให้ท่านและหมูของท่านเดินทางออกจากจุดจุด
จุด ตัวอีกแล้ว
เดินตรงไปทางทิศทางลูกรังที่เดินมาตรงไปเรื่อยๆ ตามถนนลูกรังผ่านทุ่งนาถึงสามแยกแล้วเลี้ยวขวา ตรงไปประมาณ หกร้อย เมตร เข้ารายงานตัวกับวิทยากรที่เถียงนาร่มมะม่วง
โอเค
ไม่ครับ ไม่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 บอก
จุดตรวจที่หกแยกหมู่บ้านนนสำราญผีบ้า ให้ร้องเพลงประจำหมู่และให้ท่านตั้งมุมสององศาเดินไปห้าหนึ่งพันห้าร้อยเมตรเข้ารายงานตัว
อร่อยอีกแล้ว